สำนักงานคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติ คือคณะกรรมการ อันนี้พูดถึงคณะกรรมการนะ
ค่ะ
เอกลักษณ์ของชาติเนี่ยเขาประกาศรับสมัครบุคคล หน่วยงาน และโครงการที่มีผลงานดีเด่นทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนสังคมและประเทศชาติ เพื่อประกาศเกียรติคุณเป็นค่าของแผ่นดิน ประจำปี 2567 ต้องบอกอย่างนี้ก่อนคำว่าโครงการนี้ค่าของแผ่นดิน ไม่ใช่สะกดด้วยขอไข่ ไม้โทสระอาแต่สะกดด้วยคอควายสระอา
ค่ะ
ไม้เอกคือคุณค่า
ค่ะ
มันพ้องเสียงไง
ใช่
แต่ไม่พ้องรูปคนละความหมายนะ
อืม ค่ะ
คือคนที่มีคุณค่าของแผ่นดินเป็นคุณค่าทำคุณค่าทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินเขาเรียกว่าค่าของแผ่นดิน
อืม
เพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นขวัญกำลังใจในการทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนสังคมแผ่นดินและประเทศชาติ
ค่ะ
รวมทั้งการเป็นต้นแบบแห่งการสร้างสรรค์ความดี อันพึงเป็นคุณลักษณะที่ดีแก่สังคมไทยสำหรับรางวัลประกาศเกียรติคุณนั้นการเป็นค่าของแผ่นดินประจำปี 2567 ก็แบ่งเป็น 3 ประเภทคือ ประเภทบุคคล ประเภทหน่วยงาน และประเภทโครงการประกอบด้วยผลงานรวม 9 ด้านนั่นก็คือด้านที่ 1 การพัฒนาสังคม และส่งเสริมคุณภาพชีวิต ด้านที่ 2 การส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านที่ 3 ส่งเสริมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านที่ 4 การส่งเสริมและพัฒนาสาธารณสุขด้านที่ 5 การส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมด้านที่ 6 การส่งเสริมและพัฒนาการเกษตร ด้านที่ 7 การส่งเสริมและพัฒนาการศึกษาด้านที่ 8 การสร้างสรรค์สื่อประเภทต่างๆ ด้านที่ 9 การส่งเสริมและเผยแพร่เกียรติภูมิของประเทศไทย เรียกว่าครบรอบด้านเลยทุกเรื่องของการสร้างคุณค่าของแผ่นดิน การทำคุณประโยชน์ทำความดีให้กับประเทศชาติ
อืม ค่ะ
เอาดาวน์โหลดใบเสนอชื่อกันก่อน หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีที่ www.opm.go.th หรือ Facebook สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติ โดยเปิดรับสมัครระหว่างวันที่ 1 กรกฎาคมมาแล้วนะ แต่ว่าจะเปิดไปจนถึงวันที่ 31 กรกฎาคม
ค่ะ
2568 ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่สำนักงานเสริมสร้างเอกลักษณ์ของชาติหมายเลขโทรศัพท์ เบอร์นี้โทรในเวลาราชการนะวันเวลาราชการคือ 02 283 4712 ครับ
ค่ะ